ให้นักเรียนลองเขียนแผนภาพแสดงการเปลี่ยนแปลง พลังงานในการเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกจากธาตุที่กำหนดให้ต่อไปนี้ กอไก่โพแทสเซียมกับฟลูออรีน ขอไข่อลูมิเนียมกับคลอรีน เริ่มยังไงครับ เริ่มยังไง อ่ะ แต่ละกลุ่มเขียนส่ง ขั้นตอนคือยังไงครับ ก็มีเส้น พลังงานขึ้นมาเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าขึ้นเนี่ยคือดูดถ้าลงคือคาย นะครับ เริ่มจากอะไร แล้วก็เส้นล่างสุด ในตอนเริ่มต้น แล้วก็เขียนมันมีอะไรครับโพแทสเซียมคือสัญลักษณ์อะไรครับ K ฟลูออรีนสัญลักษณ์อะไรครับ F นะครับ ทีนี้ F เนี่ยเวลาอยู่ในธรรมชาติเนี่ยก็เหมือนคลอรีนนั่นแหละ มันเป็น เอฟ สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนอะไร K อะไร K ซึ่งเป็น ของแข็งใช่ไหม บวก เศษหนึ่งส่วนสองของ เอฟ สอง ซึ่งเป็นอะไรครับ ซึ่งเป็นแก๊สใช่ไหมครับเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย ทีนี้มันก็ต้องดูดพลังงานเข้ามาค่าหนึ่งใช่ไหม แต่ step นี้นั้นอะไรเปลี่ยน เค เอส จะกลายเป็น K เค จี K แก๊ส เขียนขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องบอกว่าอุ้ยหนูไม่รู้เรื่อง บวกอะไรครับ ก็ยังบวกเศษหนึ่งส่วนสอง เอฟ สอง เพราะว่าอันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เอฟ สอง แบบนี้นะครับ ยังเป็น G เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อมาฝ่าย เอฟ สอง นี้ เออนี่มันสั้นไปนะปื๊ดอย่างเงี้ย อันนี้เขียน นักเรียนเขียนต่อเขียนต่อครับเขียนต่อ เส้นยาวสั้นยังไง ผิดไหมครับถ้าสั้นหรือยาวไม่ผิดนะ แต่สุทธิเนี่ยนะครับสุทธิเนี่ยมันคือ อะไร การเกิดเป็นสารประกอบ ไอออนิกส่วนใหญ่แล้วมันจะคายพลังงานออกมานะครับเพราะฉะนั้นเส้นขากลับจะลงมาลึกกว่าเส้นขาขึ้น นะครับ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด สองจุดสอง ทำแบบที่ว่านี่แหละ ให้เชี่ยวชาญ ให้ชำนาญการให้ชำนาญการพิเศษ ให้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ นะตอนนี้กำลังมีเรื่องนี้อยู่ อ่ะ ฝากให้ทำช่วงพักเบรกนะครับเดี๋ยวชั่วโมงที่สองเราจะมาเข้าเนื้อหาเรื่องใหม่กันนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ กลับมาเรียนต่อกันในชั่วโมงที่สองครับ